เป็น ตีน้องหมาเหรอ
เขามีให้สุ่มไม่ได้ป่ะเนี่ย
ไม่มี
น้องหมาแค่วางเฉย
เป็นเท้าหมา เป็นเท้าหมาประกอบอ้าวแล้วเนี่ย
อันนี้คือแปะตามผนังค่ะข้าง
มืดอย่างนี้เดี๋ยวนะ
ไหน คือต้องประกอบป่ะไหนอะอันที่มันประกอบอันนี้อยู่ไหนพี่จุ๋ม อันนู้นป่ะใบนู้นเราข้ามขั้นตอนไปป่ะ
ๆไม่มีนี่ไงนี่ไงดูเนี่ยแค่ไปแปะแล้วก็เสียบแปะแล้วเสียบเงี้ยแปะกาวแล้วก็เอาไอ้นั่นเสียบเข้าไป
เฮ้ยทุกคนจะเสร็จละ พี่พีทหายไปไหนอะ เลิกฟิลเตอร์ก่อน
จะบอกว่า <laughs> ไม่ฟิลเตอร์หรอยังไม่ได้ฟิลเตอร์
ไม่มีเห็นปะ
จะบอกว่ามีอะไรมาให้ทุกคนดูด้วย
เฉย
อยากดูไหม
อืม
กาวน้ำขาวเนาะ
ฮะ อยากดูไหมคะ อะไรอ่ะ ไม่กำลังจะบอกว่า มีของมาให้ทุกคนดูเดี๋ยวนะมันน่าจะเป็นที่แสง โอเค อยากดู <laughs> บุ๋ม พี่ไป
โอ้โห
ขาบุ๋มขาพี่ไปเจอของดีมา
อืม
หนูเคยเห็นนี่ไหม พร้อมยังพร้อมยัง
ไหน
พร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
จ้า มา
ดูนะ <laughs> มีใครทันบ้าง
อะไรของเขา
มันเป็นกล่องดินสอหุ่นยนต์ เมื่อ30 ปีก่อนอ่ะคือถ้าใครทันอ่ะถ้าใครทันกล่องดินสออันเนี้ยมันแถมมากับถุงเท้า ซึ่งตอนเด็กๆอ่ะ ตอนเขาอยู่น่าจะอยู่ป.4 หรือป.3 อ่ะ คือถ้ามีแล้วเท่มาก จริงๆถ้าใครทันเนี่ยบอกเลยว่า
แก่
35แน่นอน จริงๆคืออันเนี้ยมันมากับถุงเท้ายี่ห้อหนึ่งยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ว่าเข้าใจว่ามันต้องแลกซื้ออ่ะแล้วตอนนั้นอ่ะคือถ้าใครไม่มีที่โรงเรียนอ่ะ
พี่จุ๋ม
คือไม่เท่เลยทุกคนต้องมีอ่ะ มุมแล้ว เขาจะเก็บห้องไงพรุ่งนี้จะมีช่างมาทำแล้วไปเจอว่า เขามีอ่ะแล้วมันเป็นของใหม่นะ
ใครมีคือเท่
ใช่ตอนนั้นใครมีคือเท่แล้วใครไม่มีคือแบบเอาอ่ะจริงๆยุคนั้นอ่ะ แล้วมันเก็บหัวอย่างนี้ได้นะดูแล้วมันยิงหน้าอกได้ด้วยเดี๋ยวเขาทำให้ดูเอาหัวมันค้างแล้วอะออกเอาโอ้โห นี่
นี่หนูประกอบผิดฝั่งเว้ย
ถุงเท้าคาสันเหรอครับ
สูงต่ำสูงใช่ไหม
คือ ถ้าใครรู้ว่ามันคืออะไรเนี่ย
ไม่เป็นไร
รู้อายุเลยนะ จริงๆนี่หนูมันมีหน้าอกเอาไว้เก็บยางลบใช่ป่ะแล้วมือบูมบูมดูมือนี่
โอ้ยพี่พีน่ะ
อ๋อบูมบูมทำของบูม
คุณไม่แปะกาวก่อนแล้วค่อยใส่อันนี้
เล่าให้ทุกคนฟังนี่
เออ
เป็นอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวนะ
แปะกาวหมดเลยทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครทันกล่องดินสอนี้พิมพ์ว่าทันหน่อยนะจริงๆ นี่ข้างหลังมันมีอย่างนี้ด้วยครับ มันคือหุ่นชื่อไซเบอร์อะไรสักอย่างไม่รู้ ปี 2536 มูลค่า 250 บาท ดวงตา เขาบอกว่าดวงตาเป็นเรดาร์ค้นหาเป้าหมายอะไรไม่รู้ มีหน้าอกไว้ใส่ยางลบเป็นเกราะป้องกันตัว แล้วก็แขนซ้ายแขนขวาไว้เก็บอาวุธลับก็คือยางลบ นี่ แล้วก็มันเก็บดินสออย่างนี้ อ๋อ
เนี่ยแค่นี้คุณก็แปะกาวแปะ
นี่ ยิ่งกว่าฉัน <laughs> จริงๆไม่ก็คือเก็บทุกอย่างแล้วอันนี้ก็คือเป็นอย่างหนึ่งที่เก็บครับ สามอะไรนะ37ทันแน่นอนครับแปลว่าตอนเด็กๆไม่ได้เห็นมันคือตอนนั้นอะ จำได้ว่าป.3 ป.4อะตอนเป็นเด็กผู้ชายอะ เรียนตอนที่เรียนโรงเรียนอะคือทุกคนต้องมีแล้วเอาไอ้กล่องดินสออันเนี้ยมาอวดกันว่าใครไม่มีตอนนั้นอะ ใช่เหรอ <laughs> นี่ ไม่ก็คุยให้ทุกคนฟังไง
คืออะไรหรอ
ไม่บอกว่า
ลูกชายเล่นพังหมด
ใช่เหรอมีเหรอครับ
ก็บอกว่าบางคนยังไม่บอกว่ายังไม่เกิด
จริงเหรอนี่มันมีกล่องด้วย อันนี้เป็นความหลังเลยนะ จริงๆนี่น่าจะเป็นของใหม่แต่ว่าเหลืองแล้ว แล้วก็สติกเกอร์หลุดไปอันนึง อ๋อแล้วเท้า มันเอาไปต่ออย่างนี้ได้ ใช่เหรอเกิดไม่ทันหลอกหรือเปล่า นี่ จริงเหรอไม่มีใครทันตัวนี้เหรอ มันน่าจะเป็นกล่องดินสอที่อายุ30 ปี 30เดี๋ยวนะ253 ใช่ใช่
แล้วคือพี่พีซื้อตอนที่มันใหม่มาแบบมีเก็บตั้งแต่ตอนนั้นหรือว่าซื้อใหม่
ไม่ของใหม่หมายถึงว่าน่าจะเป็นของใครสักคนหนึ่งสะสมแต่ตอนนั้นแล้วไปได้มา พี่ให้ พี่ที่แบบ ชอบของเล่นด้วยกัน น่าจะให้มาตัวนี้ น่ารักมาก มันไม่มีกบเหลาดินสอนะพี่ครับมันมีแค่ช่องใส่ดินสอสองแถบอย่างนี้
แล้วเราค่อยเช็ดตรงนี้ง่ายกว่าเนอะพี่จุ๋มเนาะ
ผลิต2536อันนี้ทันใช่ไหมเห็นมีคนทันเห็นไหม
เกิดตอน 5 ขวบเอง เพิ่ง5 ขวบน่าจะได้ใช้กล่องดินสอ
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่ามันยังมีหลุดรอดมาจริงๆ เห็นมีคนทันตั้งเยอะแปลว่าเรารุ่นเดียวกันครับ มันเก็บหัวลงไปได้นะให้มันเป็นกล่องดินสอครับ อ๋อใช่ถุงเท้า MM ใช่มันเขียนไว้ ใช่ใช่ถุงเท้า MM ครับ ไม่รู้คืออะไรถุงเท้า MM 3คู่บวกเงิน50 บาท
ชอบอีตัวนี้ เนี่ย
พี่เก่งทันแน่นอนพี่จุ๋มแล้วไว้เรียนถามพี่เก่งนะว่าทันไอ้กล่องดินสอนี้ไหมครับ
ได้เก่งน่าจะทัน ที่ขำนี่แต่ไม่น่าจะได้
และอันเนี้ยผมทันได้ใช้ตอนที่เรียนหนังสือเลยจำได้แล้วพักหนึ่งอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันจะหักแล้วขามันก็จะหายไป
อืม
อืมเก่งจัง
ไป
จุ๋ม
หาย้อนวัยร้านอะไรนะโบราณโบราณ
สำเร็จเสร็จไหม
ร้อย
จริงๆน่ารัก
ไหนนะมันอยู่ยังไงนะ
ใช่ค่ะทันเหมือนกันบอก
<coughs> มีตัวหนึ่งนอน
ใช่ไหม
ไหนนอนวะ
เกิน50%ในนี้เคยเล่นตัวนี้เนาะ
นี่นอน
ผม
จริงๆครับตอนนั้นนะใครไม่มีก็จะร้องไห้ให้แม่หาซื้อให้
เกือบ
ให้ซื้อ
เกิน เกิน 40ไม่ทันเลยเหรอ
ซื้อถุงเท้า <laughs>
บางคนว่าตะทันแต่ไม่มีตังค์ซื้อ
ไว้เดี๋ยวจะเอาให้ลูกเราไปใช้ไปโรงเรียนนะ
เลยเหรอ
ใช่ใช่เอาไว้อวดเพื่อน
อืม หัวเราะ
ใช่เหรอ แต่ก่อนมันเท่มากเลยนะตัวเนี้ยครับ
เก่งว่ะ มันไม่ยากเลย
โชว์เขาดิ มันไม่ยากเลย
พี่พีท
อ่า
น่ารักมาก
อ่า วิน่ารักจังอะไรอ่ะ
ดูต่อเอง
แล้วเราก็อวดของเล่นกันตลกอ่ะ
เก่งไหม
เก่งน่ารักอ่ะมันเป็ดตัวที่นั่งโซฟาเป็นเป็ดนะ
ใช่ ทุกคนมันน่ารักไหมคะ
ต่อง่ายไม่ยาก ไม่ยากต้องซากุระแล้ว
ไม่ยาก
จริงๆทุกคนทันไม่ขายนะมีอันเดียวครับแล้วก็มั่นใจมากว่าถ้าขายแล้วจะหาไม่ได้อีก
น้ำยาล้างเล็บออกปะเนี่ย
ไม่ต้องถึงใช้น้ำยาล้างเล็บปะ
เหรอ จะได้ไม่เหนียวไงเนี่ย
ลองรอดู
หลุดเลย ดูกดใช้มือนะแบบ นึกออกปะ
หาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวหนูเอามาขายเองคน
มีพี่ ที่เขาชอบสะสมของเล่นเก่าให้มาครับ น่าจะใช่ เก่ามากเก่ามากจริงๆอายุเกือบเท่าเขาเลยอะ ตอนได้ใช้คืออายุแค่6 ขวบ
ดูขโมยมาขายเอง
เฮ้ย เกือบ
ไอ้ที่เก็บไว้ตลกดี
ไม่ยอมเลย
หืม
แล้วเดี๋ยวถ้าได้มาอีก จะเอามา ให้ลุ้นนะเป็นของขวัญรอได้มาก่อนครับ
รอให้มันแห้ง คุณบุ๋ม
หืม
รอให้มันแห้ง มันจะแกะง่าย เออ
พี่พีทกาวนี้มันล้างไงให้ออกง่ายอ่ะ
กาตาช้างเหรอ
ไม่มันเป็นกาวแบบแป้งๆอ่ะ
กาวน้ำข้าวว่าเขาเรียกแบบเนี้ย
ใช้สบู่อะ
แค่สบู่ก็ออกใช่ปะ
กับแป้งเอาแป้งโรยแล้วก็ถู
หรอ
แป้งฝุ่นนะคะ
แช่น้ำอุ่นค่ะ เรือนหอเหรอครับ เดี๋ยวรอดูใน คลิปเนาะเดี๋ยวมีทำลงครับ มีทั้งอัปเดตเรือนหอมีทั้งอัปเดตโกดังเลย น่าจะเป็นช่วงเมษายนนี้แหละครับ ไลฟ์ด้วยกัน แน่ๆมีวันที่27ครับ
28
27 28 29แต่ว่า เดี๋ยวมี20นี้ถ้าทัน ก็น่าจะได้ไลฟ์ด้วยกันครับ
อะไรหรอพี่พีไปไหนอะ
20เราถ่าย TikTok นะ ใช่แต่ไม่รู้เสร็จกี่โมง <laughs> ไม่เจอกันนานเลย จริงๆ
วันนี้พี่พีเขาไม่คิดถึงหนูทุกคนเขาก็เลยไม่มา
คิดถึง <laughs> อยาก
เขาก็เลยไม่มาค่ะ
กล่องมันเท่เนาะจริงๆ
นี่
อะไร
ของมันหนูแกะเทไว้นี
เอาเหรอโอ้โห้อ่ะ ยังติดอยู่
วันนั้นที่
อะไรฉันหายไปไม่กี่วันฉันดูนิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปงานที่สยามอะครับ ที่เป็นงานคอนเนตโต้มั้ง มีพี่ เขาเอาเค้กมาให้แล้วก็มีรูปอยู่ในถุงเค้กอันนี้ หนู วันนั้นที่หนูได้
ทางซากุระน่ะถ่ายรูป
หนู วันนั้นหนูได้เค้กหนูได้รูปเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณนะครับ <laughs> เราอยากดูอะไรอีกไหม
เก่งว่ะ เดี๋ยวรอบหน้าต่อเลโก้
อ๋อ
รับรองเป็นบ้า
มีอันนี้วันนั้นเป็นครั้งแรกที่เราไป ต่างประเทศด้วยกันเนาะเพราะชวนหนูไปฮ่องกงเป็นครั้งแรกเลยที่เราไปต่างประเทศด้วยกัน แล้วพอกลับมา หนูอยากขอบคุณเขาหนูก็เลยพิมพ์รูปมาใส่กรอบให้เขาจำได้ปะ อันนี้หนูซื้อ กับรูปที่หนูพิมพ์จำได้ไหม กี่ปีละ นานมาก ตั้งแต่คบกันแรกๆเลย แล้วหนูบอกว่าหนูปริ้นรูปนี้เพราะว่าเขาชอบรูปนี้เพราะตอนนั้นตั้งเป็นรูปวอลเปเปอร์
มีคนวัดเอวค่ะทุกคน
ฮะ
มีคนวัดรอบเอว
อืม
แว่นแอปเปิลเหรอครับ อยู่กับน้องแล้วเดี๋ยว
ไม่นะคุณหรอครับ
ว่างๆเดี๋ยวไปเล่นให้ดู
คิวครับอันนั้นอะ
ฮะ
ที่ถามคิวครับ
เอ้าคิวเหรอ อ๋อคิว
ไปวัดไม่ดี เอวพี่ใส่กางเกง31 32ตอนนี้อันนี้เอว30
แล้วก็
ไม่ 34
มีอะไรอวดอีก
ตอนนั้นใส่40
เขาบอกว่าพี่พีคคล้ำขึ้นดีออกดูเป็นแมนอะ
ใช่คำขึ้นเยอะเพราะว่าไปไม่แต่นี่มันเป็นเพราะแสงเลยแต่ว่าไปพังงานที่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งคือ ร้อนมาก นะ
ถ้าเด่นนะกระเด้งดำเลยเนาะ
จริง
ที่ว่าไม่ได้เด่น
ใช่นี่ขนาดแต่ตากแดด2 วันเต็มเลยเนาะนะ
ตากแดดแบบป่วยอ่ะ
ตากแดด <laughs> ใช่ใช่คือตากแดดเป็นชั่วโมงอะ แล้วมีอะไรอวด
ใช่หนูผอมลงเพราะว่าหนูไปชั่งน้ำหนักแล้วน้ำหนักหนูหายไปโลนึง
อีก หรอ
สรุปแม่ต่อสำเร็จไหมเธอไม่ดูให้มันจบไง เธอหนีไง
เดี๋ยว
ผิดหวัง ฉันผิดหวังในตัวเธอจริง
หนูเล่นก่อนนะเดี๋ยวเขามา ไปเก็บห้องแป๊บนึงพรุ่งนี้เขาจะมาทำบ้าน
ๆอืม
ได้บ๊ายบายนะครับทุกคน
ทำที่อยู่ให้หนูอยู่เหรอ
อะไรนะใช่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 
ทำที่อยู่
ทำแต่ต่อห้องก่อนโอเค
ต่อห้องให้หนูอยู่ห้องแบบเล็กๆสินะ อยู่ไงดี ขอไปนอนอยู่บนที่นอนพี่พีแล้วพี่พีไปนอนห้องที่ต่อใหม่แล้วกัน
ยิ้ม ป้าเราอยู่ห้องเดียวกัน <laughs> ยิ้มก่อน
ต่อห้องให้พี่จุ๋มเหรอ
ต่อห้องไว้ให้พี่จุ๋มให้ ห้องเด็กอะไรเงี้ยเผื่อต้องใช้อะไรเงี้ย
ห้องเด็กเลยเหรอเราจะหลดเรามีลูกเลย
ไม่แต่เขาคิดว่าบ้านใหม่เสร็จก่อน
ไม่มี
จริงๆถ้ามีลูกบ้านใหม่น่าจะเสร็จแหละ
พี่น่าจะทำแค่ปีเดียวเสร็จแล้ว
ห้องเด็ก เลยเหรอ แล้วเป็ดได้อยู่ไหม
เป็ดได้อยู่ เป็ดได้อยู่ข้างล่าง
อยู่กับพี่จุ๋มเนาะ
ข้างล่างนอกบ้าน <laughs> พูดเล่นพูดเล่นเป็ดได้อยู่ค่ะ
อยู่ไหน
อยู่ในกรง <laughs> ไม่อยู่ข้างๆเราให้เดินตามเดินไปเดินมา ดีไหม <laughs> บ๊ายบายค่ะ